Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งอ่านจบนะ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษชื่อว่า Surrounded by Idiots นะครับ ก็แปลตรงตัวเป็นภาษาไทยคือวิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่านะ คนเขียนคือคุณโทมัส อิริกสัน แล้วก็คนแปลคือคุณประเวศหงจันยานะครับ ก็ขอบคุณทางสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ที่กรุณาส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ แล้วก็อ่านได้จบเรียบร้อยนะ คือผมชอบ definition ของคำว่าคนงี่เง่าที่หนังสือเล่มนี้ให้นะ คนงี่เง่าของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนโง่เป็นคนอะไรฮะ คนงี่เง่าคือคนที่ไม่เหมือนเรานะครับ จริงๆนะเรามักจะบอกเอ๊ะทำไมนี่มันงี่เง่าอย่างเงี้ย เวลาเราบอกแบบนั้นแปลว่าเขาเขาไม่เหมือนเราอ่ะ เขามีความคิดที่แตกต่างจากเรา มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเรา มีการตัดสินใจที่แตกต่างจากเรา แล้วธรรมชาติของมนุษย์เราไม่เคยคิดว่าตัวเองงี่เง่าอยู่แล้ว เราคิดว่าตัวเองมีเหตุผล ตัวเองเอ่อจะตัดสินใจแบบนี้มันมันใช่นะครับ ก็ ในหนังสือก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ประเภทนะ คราวนี้เวลาเราพูดถึงคนสี่ประเภทแบบนี้ ก็ต้องเล่าให้ฟังเขาใช้อะไรมันเป็นตัวแบ่งนะครับ เขาจะมีแกนสองแกนนะครับ แกนแรกเป็นแกน แบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่มนะ ก็คือพวกชอบแสดงออกคิดทำอะไรด้วยตัวเองเป็นนักปฏิบัตินะแกนนี้นะ กับอีกข้างหนึ่งเนี่ยคือเป็นพวกไม่ชอบแสดงออกต้องกระตุ้นสงวนท่าทีเงียบๆอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆ extrovert introvert ประมาณหนึ่งนะ กับอีกแกนหนึ่งนะเป็นเรื่องของคนที่เน้นงานเน้นสาระนะครับกับคนที่ไม่ค่อยเน้นงานเน้นความสัมพันธ์นะท่านนึกภาพนะมันก็จะเป็นสองคูณสองก็เป็นสี่กลุ่มนะ อ่ะผมไล่ไปเลยเขาแบ่งกลุ่มไปตามสีนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนสีแดง กลุ่มคนสีแดงคือคนที่ชอบแสดงออกคิดทำด้วยตัวเองเป็นนักปฏิบัติและเน้นงานนะเป็นกลุ่มสีแดงเดี๋ยวผมจะเจาะไปทีละกลุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบแสดงออกเหมือนกันเป็นคล้ายๆ extrovert เหมือนกันแต่เน้นแบบจอแจ๊คุยพูดคุยความสัมพันธ์เขาเรียกกลุ่มนี้ว่าสีเหลืองนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นพวกที่เป็น introvert หน่อย คือคนกลุ่มนี้จะ เน้นความสัมพันธ์ไม่ได้เน้นเรื่องงานนะแล้วก็ ไม่ค่อยชอบแสดงออกสงวนท่าทีนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายอันนี้คือกลุ่มสีเขียวนะครับกลุ่มกลุ่มที่สามนี่คือกลุ่มสีเขียวกลุ่มสุดท้ายคือคนที่เน้นงานเน้นรายละเอียดเยอะแยะเลยแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกเหมือนกันนะครับสงวนท่าทีเหมือนกันเขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่าสีน้ำเงินนะครับ จริงๆมันก็เป็นตัวย่อนะ คือเขาใช้สีมาเป็นตัวนำเนี่ยแต่มันก็เป็นตัวย่อนะสีแดงจำได้ไหมครับเป็นแสดงออกแล้วก็เน้นงานเนี่ยเขาเรียกว่า dominant นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะว่า คนสีแดงจะมองตัวเองเป็นยังไงนะครับ ในขณะที่ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่เน้น เรื่องของการแสดงออกนะ แต่เน้นความสัมพันธ์เป็นหลักเป็นสีเหลืองเนี่ยเขาเรียก inspiring นะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่เน้นความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ค่อยชอบแสดงออกเนี่ยเขาเรียกว่า stable นะครับ สีเขียวนะ และกลุ่มที่ สี่ สีน้ำเงินเมื่อกี้นะครับ เป็นคนที่เน้นงานเน้นสาระ แล้วก็ไม่ชอบแสดงออกเขาเรียก analytical นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็น DISA นะ dominant นะครับ แปลว่ามีบทบาทเป็นผู้นำสีแดงนะครับ inspiring อาจจะแปลว่าโน้มน้าวเก่งเป็นสีเหลืองนะครับ stable นะครับ แปลว่ามั่นคงเนี่ยคือกลุ่มสีเขียว แล้วก็ analytical หรือช่างคิดวิเคราะห์เนี่ยก็เป็นสีน้ำเงิน คราวนี้คนแต่ละกลุ่มมีลักษณะที่เขามองตัวเองเป็นยังไงนะครับ สีแดงก่อนนะ สีแดงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ตอบสนองไวนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรทำทำทำรวดเร็วนะครับ ทุ่มสุดแรงกับการควบคุมนะเขาก็จะคล้ายๆเป็นบทคล้ายๆ ซี อี โอ บทบาทตัดสินใจหน้าที่ทุ่มสุดตัวนะครับ แต่เขาจะไม่ค่อยระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยแคร์ว่าพูดไปแล้วคนจะรู้สึกยังไงไม่ค่อยแคร์ เป็นกลุ่มคนที่เขาจะอยู่กับปัจจุบันนะครับทำทันที แล้วก็ไม่ไม่ชอบแบบงานกลุ่มงานอะไรแบบนี้การมีส่วนร่วมไม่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 ชอบนะชอบทำคนเดียวลุยให้เสร็จนะนี่คือกลุ่มสีแดงนะครับ กลุ่มสีเหลืองนะพวกโน้มน้าวเก่งเนี่ยพวกนี้ตอบสนองไวเหมือนกันทำอะไรทำทันทีไม่ได้คิดอะไรคิดหน้าคิดหลังมาก แต่เน้นการแบบ คุยกันเป็นกลุ่มมีส่วนร่วมช่วยกันคิดช่วยกันทำอะไรเงี้ยนะ เขาไม่ชอบสิ่งซ้ำซากจำเจนะครับสีเหลืองไม่ชอบเลยนะครับทำแล้วทำอีกเนี่ยไม่เอานะต้องต้องการทำอะไรใหม่ๆ ถ้าสีแดงอยู่กับปัจจุบันเนี่ยสีเหลืองจะอยู่กับอนาคตนะอยากทำนู่นทำนี่ไอเดียฟุ้งเลยนะครับแต่เป็นพวกแบบ artist นิดๆก็คือจริงๆไปว่า artist ก็ไม่ถูกนะ artist ที่เขา analytical ก็มีนะแต่ว่าเรามักจะใช้คำว่า artist กับพวกที่ทำตามอารมณ์อ่ะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบอยู่คนเดียวนะสีเหลือง สีเขียวนะสีเขียวเป็นคนที่ตอบสนองอย่างมีสติคือฟังเยอะนะพวกนี้ฟังเยอะนะครับ ชอบแบบแคร์คนอื่นนะครับสร้างสายสัมพันธ์อยากให้คนอื่นรักอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลงนะครับทำอะไรอยู่ก็อยากจะทำอันนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับอยู่กับปัจจุบันเหมือนกันคล้ายๆกลุ่มสีแดงนะครับคือคือไม่ได้คิดฟุ้งอะไรไปเยอะแยะนะครับ ชอบชอบเป็นแนวร่วมมากกว่า คือไม่ชอบ lead ไม่ชอบเป็นผู้นำชอบแบบว่าเออถ้าใครทำทำด้วยอะไรเงี้ยนะสีเขียวนะครับ แล้วก็เกลียดความขัดแย้งนะครับปฏิเสธความขัดแย้งถ้าขัดแย้งเขาจะไม่ไม่เอาไม่ทำนะครับเป็นคน compromise ประนีประนอมอะไรเงี้ยนะสีเขียวจะเป็นแบบนั้น สีน้ำเงินเนี่ยเป็นคนคิดเยอะนะครับ analytical เนาะ ช่างคิดวิเคราะห์ตอบสนองช้าครับมีอะไรสักอย่างต้องคิด scenario คิดเคสต่างๆนะครับ แล้วเขาชอบการบริหารจัดการในรายละเอียดนะครับไม่ค่อยแคร์เรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเขาไม่ค่อยสนใจเขาอยู่กับตัวเขาเองได้ เป็นคนที่เขาเขาเรียกว่าอยู่กับอดีต แล้วทำอะไรต้องเรียกว่าระมัดระวังนะครับ เขาก็ไม่ชอบการทำงานเป็นทีมนะไม่ค่อยชอบอะไรที่มีส่วนร่วมอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือลักษณะของคนคนที่ แตกต่างกันในแต่ละกลุ่มนะครับที่ใช้ใช้ criteria นะ คราวนี้เราจะไปรู้ทำไมว่าแล้วคนแต่ละกลุ่มมันแตกต่างกันเพราะอะไร เขาบอกแบบนี้ครับเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องทำงานกับคนที่มันมีความหลากหลาย ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาเป็นคนสีไหนหรือกลุ่มไหนเนี่ย เอ่อ เราก็จัดการเขาได้ลำบาก เพื่อท่านทำทำให้ท่านเห็นภาพนะครับสีแดงก็นึกถึงสตีฟ จ็อบส์นะเป็นบ้างานลุยอยู่คนเดียวนะครับ สีเหลืองเนี่ยเน้นความสัมพันธ์ใช่ไหมเป็นพวกเขาเขายกตัวอย่างบิลคลินตันนะครับทุกคนรักทุกคนชอบพูดเก่งนะ สีเขียวเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นผู้ให้อะไรเงี้ยเขาให้นึกถึงโอปราห์วินฟรีนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีที่ต้องเรียกว่ามี ความคิดแบบ analytical เนี่ยเขาให้นึกถึงบิลเกตนะครับโอเคคราวนี้ ปัญหามันคืออยู่งี้ฮะคือ เอ่อคนที่อยู่ในสีของตัวเองนะก็จะคิดว่าไอ้บุคลิกลักษณะของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนึกถึงภาพคนสีแดงนะเขาก็คิดว่าเอ้ยทำไมจะต้องไปพูดเจาะแจ๊ะพูดคุยไม่เอาฉันอยากจะทำงานให้มันเสร็จๆไปนะครับเขาบอกคนสีแดงเนี่ยจะเป็นคนที่มองคนอื่นเป็นคนงี่เง่าเยอะกว่าสีอื่นๆด้วยนะเพราะเขาเขาเป็นแบบ แบบบ้างานอะแล้วก็ ไม่ชอบความสัมพันธ์นะเพราะนั้นเวลาเขาเห็นคนสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะหงุดหงิดกับการพูดคุย ของคนสีเหลืองนะในขณะเดียวกันคนสีเหลืองเนี่ยจะมองตัวเองว่าเป็นเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ดีเอ่อเป็นคนที่เอ่อคนอื่นรักนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนสีอื่นๆอาจจะมองคนสีเหลืองอีกแบบนึงว่าโอ้โหไอ้นี่พูดไม่หยุดเลยเว้ยไม่ฟังคนอื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา พอเราศึกษาเรื่องของความแตกต่างของของสีคือคำว่าของสีคือบุคลิกลักษณะเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นว่าอ๋อถ้าพูดมาแบบนี้เนี่ยสีแดงแน่นอนนะครับพูดแบบนี้สีน้ำเงินแน่นอนเอาแต่วิเคราะห์เนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาวิเคราะห์กันดีๆนะว่าคนทุกสีมีทั้งจุดเด่นจุดด้อยหนังสือเขาก็เขียนไว้นะเราจะทำให้เราเข้ากับสีนั้นๆได้ดีนะครับอ่ะมาดูจุดเด่นจุดด้อยเริ่มจากสีแดงเลยพวกที่ชอบมีบทบาทนำนะจุดเด่นเนี่ยพวกนี้มีปรารถนาแรงกล้ามากมี passion สูงมากนะเป็นตัวของตัวเองมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นมีประสิทธิภาพ คือถ้าอยากทำงานให้เสร็จนี่สีแดงนี่แบบโอ้โหใช่เลยอ่ะเป็นเป็นคนลุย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 เลย แต่จุดจุดลบเลยนะเชิงลบเลยนะคือชอบกดดันคนอื่นนะครับ เข้มงวดแข็งกร้าวนะครับไม่รู้จักพูดอ่ะพูดจาเจ็บอ่ะนึกถึงสตีฟจ็อบส์อ่ะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะด่าด่าเละเลยแข็งกร้าวแล้วมีบทบาทนำก็คือไม่ค่อยฟังคนอื่นอ่ะ ก็บอกแบบนี้ก็ทำไปสินะครับแล้วเป็นใจแข็งไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนการตัดสินใจอันนี้คือมุมของสีแดงนะมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อย มามุมของสีเหลืองนะ เชิงบวกคือพวกนี้จะพูดเก่งใช่ไหมเพราะนั้นเขาจะพูดให้แรงบันดาลใจคนอื่นได้ดีนะสร้างแรงกระตุ้นคนอื่นได้ดีกระตือรือร้นนะเป็นคนที่แบบใครอยู่แล้วไม่เหงาอะนะจริงจังพบปะผู้คนอะไรเงี้ย แต่จุดด้อยเขานะคือพวกนี้เขาพูดบางทีพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยรู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ฉันขอพูดไว้ก่อนล่อหลอกล่อไปเรื่อยนะเอ่ออารมณ์ร้อนด้วยนะ ถ้าใครไม่ฟังเขาก็จะหงุดหงิดเลยนะครับอารมณ์ร้อน ไม่มีวินัยครับเขาบอกว่าคนสีเหลืองเนี่ยเวลานัดแล้วมักจะมาสายคือไม่สนใจอ่ะใครก็จะมายังไงฉันไม่สนนะครับมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นหลักนะแล้วก็จะหัวชนฝาถ้ามีคนบอกว่าเนี่ยคุณพูดเยอะเกินไปเขาจะบอกโอ้ยเขาไม่ได้พูดอะไรเลยหรือเขาจะแก้ตัวเป็นหัวชนฝา คือเป็นคนที่ self-center มากนะเป็นคนที่คิดถึงแต่ตัวเองนะสีเหลือง จุดด้อยจะเป็นประมาณนี้สีเขียวบ้าง เขาบอกสีเขียวเนี่ยเป็นเป็นลักษณะของคนส่วนใหญ่นะ สีเขียวเนี่ยเป็นเชิงบวกก่อนนะ คือคนที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะอยากให้คนอื่นมีความสุขนะครับให้เกียรติคนอื่นมากนะครับก็โหทุกคนเนี่ยแบบเป็นคนที่เราเราเราให้ความเคารพให้เกียรตินะครับโอนอ่อนผ่อนตามไม่ค่อยไปทะเลาะกับใครหรอกสีนี้นะครับพึ่งพาได้นะเขาบอกคนสีนี้เนี่ยแบบ ขอให้เขาช่วยอะไรเขามักจะช่วยแล้วก็เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้นะครับน่าอยู่ใกล้คนสีเขียว แต่ไม่ได้มีแต่ข้อดีครับเชิงลบนะ กับเป็นคนที่ดื้อรั้นเขาเรียกว่าดื้อเงียบอะนะครับ รู้สึกคือเขาบอกว่าถ้าเป็นคนสีเขียวเนี่ยมันจะเก็บไว้อย่างเดียวเลย บางทีเราก็แบบอึดอัดอึดอัดแต่ก็ก็ไม่บอกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปออกกับสถานการณ์บางทีก็อาจจะแอบไม่ทำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองด้วยคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นไม่มั่นใจแล้วไม่มีจุดยืนด้วยคือคือเป็นคนที่หลีกเลี่ยงความขัดแย้งพอหลีกเลี่ยงมากเนี่ยก็เริ่มไม่มีจุดยืนคนนั้นบอกว่าดีไปทางด้านนี้ดีแล้วก็บอกเออดีดีดีพออีกอีกคนนึงบอกเฮ้ยไม่ได้ด้านนี้ดีกว่าเราอาจจะมาเออเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่มีจุดยืน แล้วเป็นคนที่พึ่งพิงคนอื่นก็จะไปกินข้าวที่ไหนเธอกินไหนกันล่ะอ่าไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคนพูดแต่ว่าจะที่ไหนแต่ว่าฉันไปด้วยนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้อยากกินสิ่งที่เราบอกว่าอะไรก็ได้นะแบบนั้นนะครับแล้วก็เชื่องช้านะครับเป็นคนที่เชื่องช้านะ อ่า คราวนี้มาดูคนสีน้ำเงินบ้างครับสีน้ำเงินเนี่ยเชิงบวกนะเป็นคนขยันนะครับขยันขันแข็งนะครับช่างคิดนะเป็นคน analytical อ่ะคือมีการพิเคราะห์พิจารณาทุกอย่างนะครับจริงจังด้วยไม่ย่อท้อทำทำตลอดเวลา เอ่อเรียกร้องสูงก็คือ high expectation ทุกอย่างมันต้องเนี้ยบต้อง perfect แล้วก็มีระเบียบแบบแผนชัดเจนนะครับคนกลุ่มนี้นัดอะไรเป็นนัดครับเวลาเป๊ะๆเลยอย่ามาบอกว่าประมาณเที่ยงต้องบอกเลยเที่ยงสิบนาทีนะคนกลุ่มนี้จะชอบแบบนี้ แต่เชิงลบคือเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าทำไมเธอแค่นี้เธอไม่คิดทำไมอันนั้นไม่ทำเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ แล้วเนื่องจากเขาคิดเยอะเนี่ยทำให้บางทีเขาไม่ตัดสินใจนะเพราะว่าข้อมูลยังไม่พอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัดสินใจหรือไม่ยอมตัดสินใจใจแคบนะใจแคบในมุมที่ว่าเอ่ออันนี้ปล่อยไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าปล่อยแล้วมันมีความเสียเปรียบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยแนวใจแคบจุกจิกอันนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็ชอบสั่งสอนนะครับเธอต้องทำอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนั้นเธอต้องทำอย่างนู้นอันนี้คือคนกลุ่มคนสีน้ำเงินนะครับ คราวนี้ที่พอเรารู้ทั้งจุดอ่อนจุดแข็งแล้ว ในหนังสือเขาบอกแบบนี้ครับเขาเคยมีการทดลองนะครับว่าให้คนที่เป็นคนสีเดียวกันเนี่ยทำงานด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้นนะคนสีแดงทำงานคนสีแดง คนสีเหลืองทำงานคนสีเหลือง เขียวทำงานกับเขียว น้ำเงินทำงานกับน้ำเงิน เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย การที่คนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีข้อดีนะ ข้อดีคือมัน get along ได้ดีอ่ะคนสีแดงก็จะพูดสั้นๆ แล้วก็จบกันไปนะครับ คนสีเหลืองก็ก็จะจะจะ happy พูดคุยกันไป แต่สุดท้ายงานไม่ดีเลยนะออกมางานไม่ดีเลยนะครับ สิ่งที่เขาแนะนำคือจริงๆในทีมเนี่ยมันควรจะมีคนที่หลากหลายสีนะครับ บางสีมันจะเข้ากันได้บางเรื่อง คือมันมันเข้าเข้าเข้ากันได้คือมันเป็นทีมที่ดีอ่ะ เขายกตัวอย่างเช่นสีแดงกับสีน้ำเงินนะ สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ย สีแดงเป็นคนที่ชอบคิดเร็วทำเร็ว แต่มันจะขาดความละเอียด เพราะนั้นเอาเอาสีน้ำเงินเข้ามาในทีมเนี่ยสีน้ำเงินจะคอยดึง แต่ถ้าเกิดมีแต่สีน้ำเงินนั้นงานจะไม่ไปไหน มันนั่งนั่งคิดวิเคราะห์กันอยู่อย่างเดียวอ่ะ มันต้องมีคนสีแดงคอยตัดสินใจด้วย อารมณ์แบบนี้ หรือคนสีเขียวกับคนสีเหลือง ถ้าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยเขียวมันชอบฟังอยู่แล้ว เพราะเพราะไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยชอบเป็นจุดเด่น ในขณะที่เหลืองชอบเป็นจุดเด่นเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน get along well นะครับ ก็ผมว่ามันมันมันคงไม่ไม่สามารถบอกได้ชัดๆนะว่าสีไหนดีกว่าสีไหนมันขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับทีม แต่ว่ามันมีมันควรมีความหลากหลายอยู่ในทีมนะครับ น่าจะดีกว่านะ ในหนังสือเนี่ยยังมีวิธีการให้ feedback กับคนที่มีลักษณะแตกต่างกัน มีสีที่แตกต่างกันนะครับ เอ่อผมผมให้เร็วๆแล้วกันนะ คือเขาบอกงี้ เวลาเราจะให้ feedback กับใคร หรือว่าเวลาคุณจะไปคุยกับใครเนี่ย คุณต้องเข้าใจ บริบทเข้าใจนิสัยเขาก่อน แล้วคุณต้องใช้สไตล์แบบเขา ให้ feedback คนสีแดงอย่าไปพูดเยินเยอะเขาไม่ชอบ ให้ feedback สีแดง get to the point บอกนะครับ แต่ก็ต้องระวังเพราะสีแดงก็จะไม่ค่อยฟังใคร นะ ให้ feedback คนสีเหลือง เราอาจจะต้องทำความสัมพันธ์ก่อน เราต้องทำตัวเหมือนคนสีเหลืองก่อนนะเขาชอบคุยเล่นก่อน เขาจะไม่ใช่คุยเรื่องงาน เขาถือว่ามัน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 หยาบคายนะ อยู่ดีๆมาคุยเรื่องงานเลย มันต้องทักทายกันก่อน พูดคุยกันก่อนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ยากนะ เพราะคนสีเหลืองไม่ค่อยฟังเหมือนกัน เป็นคนชอบพูดเยอะนะครับ ให้ feedback คนสีเขียวเราต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับ เขาไม่ชอบเป็นจุดเด่น ในเคสนี้เขาบอกเลยบางทีเนี่ยไปให้สมมุติว่าคนสีเขียวทำทำอะไรนะทำงานได้ดีเนี่ย แล้วก็ แบบ ปรบมือชื่นชม แล้วก็พูดว่าเอาขอให้คนสีเขียวลุกขึ้นยืนแล้วทุกคนปรบมือให้อะไรเงี้ย คนสีเขียวโกรธมากนะ เพราะเขาไม่อยากเป็นจุดเด่นเขาบอกทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ เขาไม่ชอบเลย ที่เขาต้องมากลายเป็นจุดเด่นเป็นโฟกัสนะ อย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจเขา หรือคนสีน้ำเงินเนี่ยคุณคุณรู้แล้วเขาชอบวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะพูดคุยกับเขาเนี่ยคุณต้องเตรียมข้อมูลแบบบึกๆเลย หนังสือก็เล่าให้ฟังนะว่าเขาเคยไป pitch งานนะคนสีน้ำเงินเนี่ยโหเขาขอแบบข้อมูลละเอียดยิบขอแล้วขออีกไม่ไม่รู้จักเลิก เพราะฉะนั้นคุณไปคุยให้ feedback กับคนสีน้ำเงิน แล้วคุณไม่มีข้อมูลเลยคุณใช้ความรู้สึกล้วนๆเนี่ยเขาไม่ฟังคุณนะ เพราะว่าเขาเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมันงี่เง่าอ่ะ <laughs> งี่เง่าคือคุณเอาเอาอะไรมาพูดเนี่ยคุณไม่ได้มีข้อมูลไม่มีสถิติอะไรมาเลยนะ ก็เป็นหนังสือที่ผมชอบนะ แล้วให้ข้อคิดได้ดีนะครับ ชื่อก็เป็นชื่อที่ดึงดูดมากเลย วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่านะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงคนงี่เง่าในในลักษณะที่แบบนิสัยเสียมันเป็นคนที่ต่าง type จากเราเท่านั้นเองนะเขาบอกหนังสือขายไปกว่า หนึ่ง ล้านเล่มในสวีเดนและ สองจุดห้า ล้านเล่มทั่วโลกนะน่าสนใจมาก ตอนท้ายหนังสือเนี่ยมีการสัมภาษณ์คนที่มีสีต่างกัน ก็บอกว่าอย่าไปฟังแต่คำสัมภาษณ์นะ ลองดูวิธีการให้สัมภาษณ์เออใช่เลย สีแดงเนี่ยพูดสั้น go to the point สีเหลืองนี่ผูพล่ามไปเรื่อยเลย สีเขียวก็เงียบๆนะ สีน้ำเงินก็จะมีสถิติอะไรเต็มไปหมด เขาเป็นคนสีแบบนั้นจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ผมมีหนึ่งเล่มนะ ก็ขอส่งต่อแล้วกันนะครับท่านใดอ่านแล้วฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story แล้วสนใจอยากอ่านต่อ ผมมีเล่มเดียวนะครับ ท่านแชร์ Facebook Page จากเพจ Nopadol's Story นะครับ แชร์เป็น Public แล้วก็เอาลิงก์มาแปะใต้คอมเมนต์นะครับ อยู่ใน Facebook เท่านั้นนะครับเออสำหรับท่านที่ฟังพอดแคสต์ผมเช้ามากๆอ่ะบางทีบางคนฟังผ่าน YouTube บ้าง ผ่าน Blockdit บ้างอะไรเงี้ย เข้าไปที่ Facebook Page Nopadol's Story แล้วไม่เจอ เพราะว่าผมยังไม่ได้โพสต์เท่านั้นเองครับ รอผมนิดหนึ่งนะครับ บางทีตอนเช้าไปวิ่งไปอะไรเงี้ย ไม่ได้โพสต์แต่เช้านะ อาจจะเก้าโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านกลับมานิดหนึ่งก็แล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.